สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ถ้าใครเล่น quest ของเฉินหยูแล้วนะครับ quest ฟูจินเนาะเขาจะพาเราเดินเข้ามาเก็บตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องทำ quest ฟูจินก่อนนะ เนี่ยมันจะมีปี้หยกอยู่2อันนะครับคือชิ้นส่วนซ้ายกับขวานะ อันนึงมันจะอยู่ในถ้ำฟูจินตรงนี้นะครับ
天下承平，幻象。
เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือจบ quest ฟูจินมันจะเข้าตรงนี้ได้หรืออาจจะบางทีมัน
正是人间好时节啊！
อาจจะพาเราเดินเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเราเก็บมาแล้วเนี่ย มันจะมีอีกอันนึงตอนที่เราพาฟูจินมาทำพิธีขับหมอกตรงนี้นั่นแหละนะครับ ตรงเนี้ยเดิมทีมันจะมีหมอกใช่ไหม แล้วก็
如今人间风调雨顺，
มันก็จะมีอาคารอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมอาคารที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
你就无需本仙呼风唤雨了。
มันก็จะมีปี้อีกอันหนึ่งอยู่ที่อาคารตรงฝั่งนี้นั่นแหละนะครับ เดินไปได้ครับ เนี่ยก็คือตรงอาคารตรงนี้นั่นแหละนะครับ ปี้อีกอันหนึ่งจะอยู่ตรงนี้เนาะ ทีเนี้ยพอเราได้ปี้มาครบแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปที่ตรงพระราชวังจี้เฉิงนะครับ มันจะเข้าไปได้ละ วิธีการก็คือเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ วาร์ปมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ลงมาแก้ puzzle ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมมันจะมีเป็นกระถางไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแบบมีเหมือนต้องเอาอะไรมาวางนะครับ เราต้องไปจึ๊บอะไรมาวางเนาะ อย่างเงี้ยเราก็ไปดึงมา <laughs> ไอ้นั่นมันกำลังแบบวางอยู่อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวางไว้แบบนี้ครับ ดูว่ามันไม่ตรงนะ ถ้าสมมุติมันไม่ตรงงี้แสดงว่าไม่ใช่ของมันครับ เราก็ย้ายไปทุกคน เนี่ย ถ้ามันตรงของมันมันจะย้ายไปเข้าที่ของมันเองครับ เนี่ยมันจะตรงนะ ง่ายๆเลยคือวางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันตรงเองนะครับ
你做了错误的选择。
เดี๋ยวจัดการพวก
安如磐石。
monster พวกนี้ก่อน
你做了错误的。
เราอาจจะต้องไปดึงเสาที่เราไปวางเมื่อกี้มาวางตรงนี้ก่อนนะครับ หรือเสาตรงนี้อาจจะเกี่ยวกับการเปิดกลไกตรงนี้นะ อ่ะ นี่แม้ได้ละทุกคน ไปเอาเสาที่เราวางข้างบนมาวางตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็มาดึงตรงนี้ออกมานะ พอดึงตรงนี้ออกมาแล้ว มันอาจจะต้องมาวางด้านนี้ก่อนเพื่อมาเปิดด้านนี้ไหม เพราะด้านนี้ก็ดูเหมือนจะมีประตูเหมือนกัน เข้าไหมอันนี้ไม่ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันจะไปเบี้ยวอย่างนี้แหละ แสดงว่าไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นย้ายลงมาก่อนทุกคน อาจจะมาวางข้างล่างแทนครับ อันนี้อยู่ข้างล่างนะ แล้วเอาอันสั้นนะครับ ไว้ข้างบนครับ โอเค แล้วประตูมันก็จะเปิด เสร็จแล้วมันจะมีระเบิดนะครับ ถ้าเรายืนเหยียบดอกไม้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่เรา แล้วเราก็จะตาย
烧不
<laughs> แบบนี้นะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลย ตายไปหนึ่งตัว เสร็จแล้วมันจะมีหีบซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วมันจะมีเป็นประตูโค้งนะครับ แล้วก็จึ๊บเอาประตูโค้งนี่ออกมาก่อนครับ ออกมาก่อน เสร็จแล้วก็เอาประตูโค้งนะทุกคนนะ ไปวางไว้ตรงจุดไหนสักจุดหนึ่งนะครับ วางตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับเห็นไหมมันไม่ตรงครับมันไม่ตรง อาจจะต้องมาวางตรงนี้ พอดีกันนะทุกคนนะดูให้มันแบบโค้งมาแล้วพอดีกันอะไรอย่างนี้นะครับจึ๊บตัวนี้มานะครับ อันนี้เป็นเสาประมาณอย่างนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันจะไหลเข้าไปเองครับแล้วก็เสาเล็กครับทุกคนครับเสาเล็ก เสาเล็กวางบนสุดนะเราจำได้เสาเล็กวางบนสุด มันก็จะไหลเข้าไปครับพอมันวางครบนะครับตัวไอ้นี่มันก็จะเปิดไฟออกมาแบบนี้ครับทุกคนครับเราก็สามารถสำรวจมันได้ครับ เราก็จะได้แผ่นอะไรไม่รู้มาสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอันนะครับ หีบเอาไว้ตรงนั้นก่อนครับยังไม่เปิดนะครับเสร็จแล้วให้เราบินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทุกคน เห็นไหมจะมีอาคารอยู่ตรงฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยก็คือพระราชวังอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เราเคลียร์ตรงนี้ไปนะครับตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ จริงๆตรงนี้อยู่ใกล้วัด ก็จะมีแบบชะลงชะเล็ดอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องสนใจนะทุกคนนะพยายามแบบขึ้นไปหาเสาก่อนครับใช้ตัวของ vision อะมองหาได้ทุกคนมันจะเห็นชัด เสร็จแล้วมันต้องเปิดไอ้สวิตช์ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะ เอาโอเคเปิดมาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับเอาจงลี่ตีไปเลยครับ ไม่รู้ว่าโดดได้ไหมถ้าโดดมันจะบินไหมไอ้ตัวนี้มันชอบบินนะครับคุณครับลดต้านพอแล้วกันเอาให้ซอรอนตีกันแล้วกัน กลัวมันบินครับเรื่องของเรื่อง
对不住喽。
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้เสาหยกอันแรกนะครับซึ่งจะอยู่ใต้ตรงนี้เนาะมีหีบด้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีเสาหยกอีกอันนึงนะครับที่นอน เอกเนกอยู่นะทุกคนนะเป็นเสาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเสาเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเสาเล็กเอาวางตรงนี้ครับ ไม่ตรงครับอันนี้วางไม่ตรงนะทุกคนนะ ถ้าตรงมันจะไหลเข้าไปเองเห็นไหมอันนี้เป็นเสาเล็กนะครับเนี่ยสังเกตว่าคู่มันเป็นเสาเล็กทุกคนอันนี้คู่มันเป็นเสาใหญ่เดี๋ยวไปเอาเสาใหญ่มา ตรงนั้นมีจุดให้สำรวจด้วยนะครับ ได้กุญแจมาครับเอากุญแจใช้เปิดประตูใช้กุญแจเปิดว่ะพี่นึกว่าแบบวางเสาแล้วเปิดเหมือนฝั่งนู้น เราใช้กุญแจเปิดตรงนี้ได้นะครับเพื่อมาเอา ลูกกลมตรงนี้นะ ไม่ได้ดึงขึ้นมาครับเสาใหญ่ต้องวางข้างในสุดครับทุกคนครับนี่เพราะว่ามันมีคู่เสาใหญ่อยู่ข้างในสุด โอเคเหลือเสาไอ้ขนาดกลางที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อย่าบอกว่านี้ต้องเล่น challenge ถึงจะเปิด เดี๋ยวพี่ลองทำ challenge ตรงนี้ดูก่อนนะครับ จึ๊บ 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 เสร็จแล้วก็ยิงเข้าไป จึ๊บโอเคครับอันนี้ต้องทำ challenge ถึงจะทะลุรูออกมาได้ทุกคน แล้วก็ทำ challenge แล้วก็เข้ามาเอาเสาได้นะครับ แล้วก็เสากลางก็วางตรงนี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะถูกจุดนะแล้วเราก็ขึ้นไปกดสำรวจมันหนึ่งทีครับ เราก็จะได้แผ่นสี่เหลี่ยมมาครบ2อันละอ่ะทีเนี้ยเรามีของครบแล้วเรากลับไปที่พระราชวังจี้ฉางครับ พอขึ้นมามันจะสำรวจเตาตรงนี้ได้แล้วทุกคนนะเสร็จแล้วเราก็กดสำรวจครับ ตะวันออกตะวันตกสร้างแท่นนะครับถวายไม้หอมเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้สี่เหลี่ยมของเราใส่เข้าไปได้ นั่นเองนะ แล้วประตูมันก็จะเปิดครับทุกคนครับ พอเข้ามาข้างในเนาะทุกคนมันจะมีเหมือนหยกนะครับอยู่ตรงกลางอันนึงแล้วก็มีหีบลักด้วยนั่นน่ะ ด้านข้างก็จะมีหีบมีรูนเกรเดอร์นะครับ ตัวไหนก็ไม่รู้ครับยืนรอก่อนครับกลางโล่รอ
固若金汤。
ตัวนี้นี่เองครับทุกคนครับรอกูดาวแล้วก็โดดโป้งให้โดดสับหนึ่งทีกูดาวหนึ่งทีโดดสับกายภาพไปด้วย โดดสับอีกหนึ่งที สู้ขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมตายอีก สงสัยเราต้องใช้หยกนั้นนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็จะพุ่งใส่หยกครับทุกคนครับ แล้วมันก็จะบึ้มเมื่อกี้พี่กด skill พุ่งไปทางหยกนะตอนแรกพี่นึกว่ามันจะปิ้วไปทางหยกแต่ปรากฏว่ามันแค่ตายเฉยๆครับเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาที่ปี้หยกก่อนนะครับปี้หยกแล้วเราก็เอาปี้หยกที่เราได้มาจาก quest ของฟูจินเนี่ยนะครับทุกคนครับประกบเข้าไปทุกคน แบบนี้ครับ มันก็จะเหมือนในส่วนของฟูจินเลยนะ โอเคครับเสร็จแล้วมันก็จะหมุนหมุนครับแต่มันหมุนหมุนแบบเบี้ยวๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราก็จะเข้าไปได้ไหม แล้วเราก็สามารถจิ๊บเข้าไปได้แล้วครับคราวนี้เราจะจิ๊บเข้ามาได้แล้ว แต่ว่าข้างล่างก็จะมีจุด ที่เขาเรียกว่า mural อยู่นะครับทุกคนครับก็คือภาพวาดฝาผนังนะ นี่ครับพอเรากำจัด ตรงภาพวาดฝาผนังเสร็จเราก็จะได้รับความสำเร็จรับมานะครับแล้วก็มีหีบลักโผล่มาตรงนี้ด้วยนะครับ รับเลยนะครับพอรับหีบลักเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีจุดจิ๊บออกนะครับอันนี้น่าจะเป็นจุดจิ๊บออกนะ มันไม่มีคำอธิบายมีแต่รูปนะครับเป็นรูปแบบ เทพองค์ใหญ่นะเทพองค์ใหญ่แล้วก็มีเทพองค์เล็กนะครับแล้วก็มีพวกมนุษย์ใช่ไหมเดินตามกันอยู่ครับแล้วข้างบนอ่ะจะมีรูปวงกลมเหมือนกับว่าเป็นพระจันทร์ครับ เหมือนกับบอกว่าผู้นำของพวกเขาคือพระจันทร์ แล้วสังเกตตรงนู้นก็จะเป็นรูปของหมุดนะครับปักลงมาบนพื้นดินแล้วพวกเขาก็เลยต้องเดินทางมาอ๋อ อันนี้เป็นเรื่องราวตอนที่ ชาซัมนะครับโดนหมุดแห่งดินครับทุกคนครับปักลงไปครับแล้วพวกนี้ก็คือพวก จี้นั่นเองครับจี้ก็เลยพาชาวบ้านอพยพมาจากคาซัมมาอยู่ที่นี่นั่นเองครับ ก่อนที่จะโดนจงลี่มาฆ่าตายนั่นเองนะ แล้วเราจะได้ความสำเร็จลับที่ชื่อว่าเรื่องราวของซากปรักหักพังนะครับกับม่านจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะครับเพราะว่าเราก็จะ ถ้าใครเล่น quest ครบอ่ะมันจะได้อ่านภาพติดผนังครบ4อันนะครับพอดีเลยนะได้2อันเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันกลายเป็นว่ามันมีรู มาโผล่ตรงนี้ทุกคนมันเข้าตรงนี้ได้